สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกัน กับช่องเกะกะ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอโปรเจกต์ใหม่เป็น ชุด smart farm เหมือนเดิมครับ แต่ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเหมือน ระบบ ให้ปุ๋ยทางน้ำก็คือ เป็นการวัดปุ๋ยในน้ำคือใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ เป็น EC sensor ครับ แล้วก็จะมีการวัดค่า pH ในน้ำด้วยครับ ก็คือใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ มาดูภายในกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภายในเปิดเข้ามาก็จะ เจอ เบเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็น เบเกอร์ ขนาด 10 แอมป์ 10 แอมป์ถึง 15 แอมป์ครับ ซื้อได้ตาม ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป ตัวนี้ก็จะเป็น step down ครับ รับไฟ จาก power supply ก็คือตั้งแต่ 24 โวลต์ 12 โวลต์ก็ใช้ได้ แต่ในที่นี้ผมใช้ 12 โวลต์ครับ output ปรับ ตรงนี้ให้เหลือ 5 โวลต์หรือ 5 โวลต์นิดๆ ตัวนี้จะใช้ เห็นใน Data Sheet มันบอกว่า 8 แอมป์ ไม่รู้จริงเปล่า ถัดมาก็จะเป็นบอร์ดนาโนครับ เป็น Arduino Nano ที่เลือกใช้ตรงนี้ก็เล็ก แล้วก็มี output ให้ใช้ พอที่จะใช้ในโปรเจกต์นี้ครับ ชุดต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น power supply ครับแบบเปลือย input เป็น 220 โวลต์ไฟบ้าน output เป็น DC 12 โวลต์ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด <coughs> jumper เวลา wiring ก็จะ มีสาย ไฟ 5 โวลต์กับกาว แล้วก็พวกสายสัญญาณครับ มาเข้าบอร์ดนี้ แล้วก็จะมี jumper ตรงนี้ไว้ตัด ตัดไฟฝั่ง output ก็คือหยุดการทำงานของปั๊มครับ เดี๋ยวผมเสียบมาฝั่งนี้มันจะทำงาน ตอนนี้ระบบมันทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าผม เอา jumper ออกมาไว้ฝั่งนี้ ต่อไปบอร์ดสีแดงบอร์ดนี้ก็จะเป็น driver motor ครับ เป็น MOSFET โมดูล ใช้ โมดูลนี้จะมี 4 Channel ครับ แต่ผมใช้ 5 Channel ผมเลยสั่งตัวนี้มาอีกชุดหนึ่งครับ เป็นชุด 1 Channel รวมทั้งหมดก็เป็น 5 Channel เพราะว่าเราใช้ dosing 5 ตัว ครับ ส่วนบอร์ดโมดูล ตัวนี้เป็นโมดูลรีเลย์ 220 ครับ เป็น Solid State ขนาด 1 แอมป์ ไว้ต่อกับ ชุดนี้ครับ ก็จะไปต่อกับปั๊ม กวนน้ำครับ มันก็จะกวนน้ำตลอดเวลา สังเกตว่าไฟสีแดงนี่ติดอยู่ มันทำงานอยู่ ส่วนนี้ก็จะเป็นโมดูล pH ครับ <coughs> โมดูล pH แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งอยู่ ตอนนี้เอามาทดลองก่อน อีกชุดหนึ่งจะราคาแพงกว่านี้ เป็นหัวเซ็นเซอร์ตัวใหญ่ๆครับ แล้วก็จะมีโมดูล EC ครับ เป็นโมดูล ตัวสีดำตัวนี้ครับ มาดู ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมี display display บอกอะไรบ้าง ไม่ค่อยชัดนะ display ก็จะบอกด้านซ้ายมือ ข้างบนสุดก็จะบอกค่า pH ในน้ำณปัจจุบันครับก็คือเซ็นเซอร์จมน้ำ อันนี้ผมเอาน้ำจากก๊อกน้ำครับ ค่า pH อยู่ที่ 8 8 กว่า แล้วก็ ตรงนี้เป็น ค่า EC ครับที่เป็น0เป็นลบเนี่ย ผมจะเอาน้ำจาก เครื่องกรองน้ำครับ เครื่องจากตู้กดน้ำครับ ค่า EC เลย ไม่มีเป็น0 <coughs> มันไม่ค่อยชัด แถวที่2 A วงเล็บ pH ดาว แถวที่2ก็จะบอกว่า pH down ทำงานก็คือปั๊ม dosing down ตัวเนี้ยมันจะทำงานอยู่เพราะว่า ค่า pH pH set อยู่ล่างสุดใช่ไหมครับเราเซตไว้ที่ 4.7 คราวนี้ค่า pH มันสูงกว่าที่เราตั้งไว้ pH down ก็ทำงานตรงนี้ก็จะดูด น้ำขึ้นไป ก็คือการตั้งค่าก็จะอยู่ที่ปุ่มนี้ครับ พอกดค่าก็จะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะวนไปเรื่อย ตรงนี้ผมตั้งไว้วนถึงน่าจะ8แล้วก็วนมา 4.5 เหมือนเดิมครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า EC ครับปุ่มนี้ นะครับ ถ้าค่า EC มันน้อยกว่า เนี่ย EC ตรงนี้ น้อยกว่าที่เราตั้งไว้อันนี้น้อยกว่าแน่นอน แถวที่3ครับ AB on ก็คือปั๊ม AB หรือ dosing EB จะทำงานก็คือ dosing ตัวนี้ 2 ตัวนี้จะทำงานพร้อมกัน ถ้าค่ามันสูงกว่าเมื่อไหร่มันก็จะหยุดครับ เราสามารถตั้งค่าได้ ส่วนตัวนี้ จะเป็น Manual Mode C C คืออะไร C ก็คือเราอยากเติมความหวานครับ พอดีมี ลูกค้าเขาอยากเติมความหวานด้วย พอบิดตรงเนี้ย ปั๊มนี้ก็จะทำงาน เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่า on นะครับ เอาปิด ปิดก็จะออกมาดูการทำงานจริงเลยครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ jumper มาอีกฝั่งหนึ่ง มาดู EC ก่อนนะครับ เห็นไหม EC ทำงานครับ เพราะว่า ค่า EC ตรงนี้น้อยกว่าที่เราตั้งไว้ เดี๋ยวผมจะเอามาจุ่ม น้ำที่เป็น pH เปลี่ยนนะครับ จุ่มน้ำประปาครับ แล้วเราจุ่มน้ำประปา เห็นไหมมันหยุดเลยครับ เพราะว่าค่า EC มันสูงกว่า สูงกว่า 0.5 มันก็หยุดครับ ถ้าผมยกไปใส่น้ำ ก็คือมันน้อยกว่า มันก็จะทำงานครับ เราสามารถตั้งได้ถึง 2 จำไม่ได้ 2.6 หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ มันไม่ใส่ อันนี้มาดู pH บ้าง ตอนนี้ pH down มันรันอยู่ นี่นะครับ pH down รัน เพราะว่าค่า pH ที่เราตั้งไว้ 6 แต่ว่าค่า pH มันสูงกว่า ที่เราตั้งไว้ เราก็จะเลยปั๊มค่า pH ที่มันต่ำเข้าไป คราวนี้มาลอง pH up ผมจุ่ม ที่จริง อ๋อ อันนี้ค่ามัน pH down มันทำงาน เพราะว่าค่า pH ที่เรา pH ปกติสูงกว่า เรารอให้ อ๋อผมจุ่มผิด นะครับ เซ็นเซอร์ pH อยู่นี่ pH up ทำงานนะครับ เพราะว่า ค่า pH ที่เราตั้งไว้ กับค่าเซ็นเซอร์ที่อ่านได้ เซ็นเซอร์ที่อ่านได้ต่ำกว่า ที่เราตั้งไว้ pH up ทำงาน ตัวนี้ก็จะดูด เข้าไปเพื่อให้ค่า pH มันสูงขึ้น พอสูงขึ้น ถึงค่าที่เราตั้งไว้มันก็จะหยุดครับ มาดู C กันบ้าง นี่ครับ Orbit ตัวนี้อยากเติมความหวานแล้วก็ เติมได้เลย ตอนไหนก็ได้ครับ ตามใจเราได้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดไฟ ฝั่ง 5 โวลต์ของ step down ครับ ก็จะตัดไฟฝั่งเซ็นเซอร์ฝั่งอะไรทั้งหมด พอเปิดปุ๊บ จะบูตใหม่ ครับ กดที่หนึ่งก็จะขึ้นมา มันจะจำค่าเดิมอยู่นะครับ แต่มันจะบวกไป1จากที่เรา ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ เพราะว่าเรากดแล้วมันจะบวกไป1ครับ การทำงานทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ ใครสงสัยอะไรก็ สอบถามได้ครับ เดี๋ยวผม ลงไว้ ใต้คอมเมนต์ของ คลิปแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม หวังว่าจะ เป็นประโยชน์กับทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ